สวัสดีค่ะ ดิฉันอิน Kunchira Inthorn ฮูโนนะคะ หรือว่าโค้ชอินเยอรมัน วันนี้อินอยู่ที่ บัสบัสไทยบรุกก็คือสะพานบัสไทยที่เซ็กเซตของเยอรมนีนะคะไทยนะคะ เออมันก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ดูสิดูคนนะคะ เยอะมาก ตรงนี้เขาสร้างมาสี่ร้อยปีแล้วเนาะ แต่หินเขาไม่ได้สร้างนะ หมายถึงเขาสร้างสะพาน เขาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว หินน่ะมันเป็นธรรมชาติ ไม่รู้ว่ามันมีกี่พันปีแล้วล่ะ สูงมากเลย มองลงไปข้างล่างมันก็เสียวๆอยู่
Könnte man ein bisschen mehr Blätter tragen. Theoretisch, wenn wir jetzt beide hier machen, könnten würde der ja
สี่ร้อยปีที่สร้างก็หมายถึงสะพานแล้วก็ที่พักหรือโรงแรมแถวนี้นะคะ
Aber wie kommt denn der Ast hier rein? Flori, so dick wie der war, ging der ja noch ein bisschen. Wie kommt denn dann der Ast hier?
หินก็คือหินเนาะ เหมือนบ้านเราเนาะ แต่คนมาเรียงคิวกันขึ้นมาดูเยอะมาก สงสัยแถวยุโรปเขาไม่มีเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ดูไปแล้วมันก็แปลกตาอยู่ แต่ยังไงซะหินมันก็คือหิน มันก็สวยงามไปอีกแบบนึงเนาะ มันถ่ายวิดีโอได้ไม่ถนัดเพราะว่าคนมันเยอะมากเรียงคิวขึ้นมาเลย เดี๋ยวให้ดูนะ เข้าแถวเรียงคิวกันขึ้นมาดูหินน่ะ แปลกไหม <laughs> แต่เขาก็ทำเป็นสะพานสวยอยู่นะ ฝั่งนั้น เคยดูแต่อยู่ในเว็บไซต์ วันนี้มาดูของจริงนะคะ นี่ก็ทำสะพาน มันชื่อว่า เบสไทยนะคะ เออ มันก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ดูสิดูคนนะคะ เยอะมาก มันก็จะเหมือนเหมือนบ้านเราเนาะ ภูเขาหิน แต่หินมันแปลกมากเลย มันเป็นชั้นๆ มันเป็นเหมือนคนปั้นไว้เลย
Und diese vielen Lochbücher hier oben, ne?
Ach ja.
Diese Nippelchen.
มันเป็นภูเขาแถวนี้เป็นภูเขาเลยจะเป็นแบบ นี้
Nee, nicht ja dein Ernst. Wie krass ist das denn?
เป็นเหมือน เหมือนมีคนปั้นหิน
Mhm.
ดูสิ
Ja, ja.
มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
Die Blätter sind noch welche.
Wäre cool, wenn hier ein Teich wäre, dann würde ich jetzt in den Teich springen.
Ja, natürlich ist das schön.
อืม
Da ist auch ein Haken.
เมื่อกี้เราไปฝั่งนั้นนะคะ ก็จะดูผู้คนมายืนรอคิวอยู่ฝั่งนั้น ทีนี้เราก็มาฝั่งนี้ อ่า เราก็จะเห็นฝั่งนั้น <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว ก็เลยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซะให้คุ้มเลยเนาะ เห็นเขาคนที่เคยมาเขาบอกว่าหินเนี่ย ที่มันเป็นหน่อขึ้นมาแบบนี้มัน มันก็สูงขึ้นของมันเรื่อยๆทุกทุกศตวรรษนะเขาบอกทุกปี ไม่รู้ว่ามันงอกได้หรือมั้ง ตอนขึ้นมามันก็พอได้เนาะ แต่ตอนลงมันก็เสียวๆอยู่นะ ว้าย มองไปข้างล่างมันก็เสียวอยู่นะ เหมือนเยี่ยวจะแตกเลยอะ เดี๋ยวนะ อินต้องค่อยๆไป <laughs> อินก็กลัวๆอยู่ แต่ว่าทุกอย่างก็น่าจะโอเค
Kannst hier rumgehen. Brauchst nicht ganz so.
ดูเอาเองนะ อินไม่ดูนะ อินกลัว อินก็จะเดินช้าๆหน่อยนะ เออโอเค now เอ้ย อินก็เป็นโรคกลัวกลัวความสูง ไม่น่าจะมาตรงนี้เลยอะ ไปดูข้างล่าง
Also, <laughs> Frau Unhold.
มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่มาตรงนี้ จะกลับก็กลับไม่ได้ โอ้ยดูเอาเองนะ อินหลับตานะ อินก็ค่อยไป อินไม่รู้นะว่าวิดีโอจะดีหรือไม่ เพราะว่าอินไม่มอง อินหลับตาเดิน อุ้ยชนคน
Nicht gut, hä?
Ich kenne das, aber hier ist mir nicht so schlecht.
Vielleicht haben wir es geschafft.
Das ist, das ist ganz schlimm, wenn man sowas hat.
อืม
Ich kenne das. Im Wohnzimmer bin ich.
Das ist ein Panoramabild. Kannst du sogar so eine ganze Wand ziehen. Musst du halt nur groß genug rechnen, lassen vom Rechner.
โอ้ย มันน่า กลัว โอ้ยน้ำจะไหล
Alles wird gut hier.
โอ้ย
zwölf Meter mal sechs
มันก็เยอะอยู่นะ
Hey, ich dachte eben, da oben steht ein Mann.
Wäre ja jetzt hier auch nicht so ungewöhnlich.
ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ตรงนี้โอเคอยู่ ไม่สูงเนาะ เพราะว่ามองไปข้างล่างมันมีหินอยู่
Wäre ja jetzt hier aber auch nicht so ungewöhnlich, dass da auf einmal einer auf dem Berg steht. Ne?
โอ้ เดี๋ยวให้ดูตรงนั้น เขาทำอะไรไว้ตรงนั้นมีตัวเล็กๆอยู่ โอ้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Geben
ไปต่อ ตอนนี้ไปได้ละ ไม่น่ากลัวละ ซูเปอร์แมนเราก็จะนั่งรออยู่ข้างบนนะ แต่เราก็กลัวเขาก็ไม่ช่วยเราเลยเนี่ยมานั่งหลังขดอยู่เนี่ ย
Jetzt kommst du mir, alles gut. Hier Steine.
โอ้โห รถไฟยาวมากๆ อืม
Da oben ist es schön, Leute. Nur eins
อื้อฮือ ที่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากๆของประเทศเยอรมันเนาะ มันเป็น ภูเขาหินอะ เขาเรียกว่าอะไรนะผัดผัด ผัดไทย ที่นี่ เยอะมากเลยนะพวกนี้ มองไปที่แม่น้ำข้างล่างก็จะมี เอ่อ มีล่องเรือเล่นด้วยนะ น่าสนุกมากๆ แต่แม่น้ำก็ใหญ่น่าดูเลย น่ากลัวเหมือนกัน สวย ทั้งสองฝั่งก็จะติดหินมาแยกค่ะ ฝั่งนั้นภูลูกนั้นก็จะเป็น แบบ เห็นแล้วก็คิดถึงเกาะสมุยเนาะ จะมีแต่ป่าเขา ทะเล แล้วก็มีหินเหมือนกันเลย แต่ที่นี่ไม่มีทะเล มีแต่แม่น้ำ
Ja. Runter. Guck mal runter. Hier geht's direkt runter. Geschätzt hundertfünfzig Meter.
Guck mal, da, guck mal,
Nee, das ist ein Baum.
Gerade zu, da wo das Weiß aufgehört kann ich sagen.
Sind die jung? Hast du nicht da? Loli, wollen wir wieder runtergehen? Kommst du mit Mama schon runter? Komm mal auf meine Schultern. Komm mal hoch hier.
เวลามีค่ามากมายกว่าเงินทองนะคะ ต่อให้คุณมีเงินทองมากมายแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนเลย ไม่ได้ใช้เงินคุณเลยนะคะ เงินมันก็ไม่มีค่าอะไรนะคะ